สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีบ้านสไตล์บ้านสวนมาฝากหนึ่งหลังนะคะ อยู่ที่บ้านนางเม้ง อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิค่ะ บ้านหลังนี้จะอยู่ติดมุมพอดีนะคะ ติดถนนด้านข้างและด้านหน้าค่ะ พื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบแปด ตารางวานะคะ เป็นบ้านไม้ยกพื้นสองชั้นนะคะ มีหนึ่งห้องนอน หนึ่งห้องน้ำ หนึ่งห้องรับแขกค่ะ เราทำที่จอดรถให้ด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นบริเวณรอบๆบ้าน เราจะทำรั้วคอนกรีตให้รอบบ้านเลยนะคะ เต็มพื้นที่เพื่อความปลอดภัยค่ะ บ้านหลังนี้อยู่ใกล้กับ อ่า รีสอร์ทปุญญพัฒน์นะคะ ใกล้อ่างเก็บน้ำหนองใหญ่ ใกล้โรงเรียนบ้านนางเม้ง ห่างจากสี่แยกโรงต้มอยู่ ห้า กิโลค่ะ ใกล้กับถนนสายชัยภูมิชุมแพนะคะ ด้านหน้าเองก็จะเป็นวิวทุ่งนาค่ะ อากาศค่อนข้างจะดีและก็ปลอดโปร่งนะคะ เป็นบ้านที่ไม่ไกลจากตัวอำเภอเมืองนะคะ เดินทางสะดวก อันนี้จะเป็น อ่า บริเวณรอบๆนะคะ ของตัวบ้าน เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปชมภายในตัวบ้านกันนะคะ เราจะเทคอนกรีตจากหน้าบ้านเข้าไปถึงโรงรถให้นะคะ อันนี้สามารถจอดรถได้สองคันเลยนะคะ อันนี้จะเป็นด้านบนค่ะ ด้านบนก็จะมีระเบียงด้านหน้าสองฝั่งให้นะคะ อันนี้จะเป็นระเบียงอีกฝั่งหนึ่งจะมองไปเห็นวิวทุ่งนาข้างหน้านะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปชมในตัวบ้านนะคะ ในตัวบ้านก็จะมีหนึ่งห้องนอนเป็นห้องนอนใหญ่ค่ะ มีแอร์แถมให้หนึ่งตัวนะคะ โดยรอบก็จะเป็นหน้าต่างเยอะนะคะ อากาศดีมากเลยนะคะ อากาศถ่ายเทดีไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ค่ะ มีหนึ่งห้องน้ำนะคะ ห้องน้ำจะทะลุห้องน้ำ อ่า เข้าได้ทั้งในห้องนอนใหญ่ แล้วก็เข้าได้ทั้งในห้องรับแขกนะคะ มีเครื่องทำน้ำอุ่นให้ค่ะ อันนี้จะเป็นบริเวณห้องรับแขก หน้าต่างเยอะเลยค่ะ ถ่ายเทอากาศได้ดี อันนี้จะเป็น อ่า ซิงค์ล้างจานไม้สัก อันนี้เราก็แถมให้นะคะ บ้านหลังนี้นะคะ เราขายอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนบาท ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถาม หรือจะนัดชมบ้านจริงได้นะคะ ขอบคุณมากค่ะ